พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีไปติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประจำปี 2566 เพื่อรับฟังการบรรยายสรุป ประเด็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยรวมจำนวน 229 โครงการประกอบด้วย โครงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการศึกษา เกิดความยั่งยืนกว่า 400 ชุมชน ในพื้นที่บริการเขตกรุงเทพมหานครตอนเหนือ พื้นที่จังหวัดนนทบุรี จังหวัดนครนายก และพื้นที่จังหวัดลพบุรี นอกจากนี้องคมนตรีได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา Soft Skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาในการพัฒนากิจกรรมนักศึกษา และต่อจากนั้น ได้ลงพื้นที่ตำบลบางตะไน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร อาทิโครงการพัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชน โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมการทำเกษตรในเมืองสำหรับครัวเรือน เพื่ออาหารสุขภาพ และโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนกองทุนการศึกษา โดยการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน